กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลเอกดนัยมีชูเวทสมาชิกวุฒิสภา กระผมจะขอ อภิปรายเพื่อเป็นข้อเสนอแนะนะครับในการรวบรวมข้อมูลรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ ห้า การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ สิบเก้า การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ แผนย่อย การเพิ่มผลิตภาพของน้ำทั้งระบบ เป้าหมายระดับแผนย่อยรหัส หนึ่งศูนย์ ผิดหยุดขออภัยครับ หนึ่งเก้าศูนย์สองศูนย์สอง ในหน้า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ผมดูรายรายงานสรุปผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี ในประเด็นที่สองคือการสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้ภาคการผลิตทั้งภาคเกษตรและอุตสาหกรรมและบริการ มีปริมาณน้ำใช้อย่างเพียงพอ ซึ่งในการรวบรวมข้อมูลและพัฒนาแหล่งน้ำนั้น พบว่า เป็นการรวบรวมข้อมูลเฉพาะในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือ เป็นผลงานของกรมชลประทานนะครับ ซึ่งในการรวบรวมข้อมูลนั้น ยังขาดในส่วนของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่า ในแผนตามภาพฉายใน ประเด็นที่สองนั้นนะครับ การพัฒนา แหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนเพื่อเพิ่มพื้นที่ สิบห้า ล้านไร่ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ดำเนินการโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและที่สำคัญนะครับ อาจจะมองข้ามไปก็คือในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็มีส่วนร่วมในส่วนนี้ด้วยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอเน้นว่าในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นโดย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจในการดูแลและพัฒนาแหล่งน้ำที่มีขนาดไม่เกินสองล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายโอน ซึ่งมีการถ่ายโอนมาแล้วนะครับประมาณ หนึ่งจุ จุดห้า หนึ่งล้าน หนึ่งโทษครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแห่งนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นฝายเหมืองแก้มลิงหนองน้ำสระคลอง บ่อบาดาลสถานีสูบน้ำเป็นต้น ทั้งนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งนานมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนในส่วนของ กรมชลประทานซึ่งจะเพิ่มพื้นที่ สิบห้า ล้านไร่เพราะฉะนั้นเมื่อเอาของทั้งสองหน่วยรวมกันในอีก ยี่สิบ ปี ประเทศไทยจะมีพื้นที่ที่จะพัฒนา เป็นแหล่งน้ำเพิ่มเติมเป็น สามสิบสาม ล้านไร่ คืออีกหนึ่งเท่าตัวของที่เรามีอยู่นี้ปัจจุบันเพราะฉะนั้น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับก็โปรดที่จะนำเอาผลงานของในส่วนของกระทรวงทรัพย์และกระทรวงมหาดไทยเข้ามาด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ในการรายงานในแผน ปฏิรูปประเทศประจำปี หกสิบสาม ด้านเศรษฐกิจรหัส ศูนย์ห้าสามสาม ประเด็นปฏิรูปที่ สามสิบสาม การพัฒนาแหล่งน้ำและการชลประทานเพื่อการเกษตรก็ขอให้เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนของกระทรวงทรัพย์และกระทรวงมหาดไทยตามที่ผมได้กล่าวไว้นะครับทั้งนี้ ในเพื่อเป็นการบูรณาการแนวทางการจัดทำแผนการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามมาตรา สิบเจ็ด อนุสอง ของพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นคือทุกหน่วยงานจะเสนองบประมาณเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำ ผ่านคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด แล้วก็ผ่านคณะกรรมการลุ่มน้ำโดยนำเสนอเพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.เพื่อขออนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีต่อไปครับขอบคุณครับ